พบกันในบทสุดท้ายแล้วนะคะ บทที่ 9 เรื่องบุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อที่ 1 เมื่อเราประสบภัยธรรมชาติสามารถขอความช่วยเหลือเบื้องต้นได้จากบุคคลใด ก นายอำเภอ ข้อขอผู้ใหญ่บ้านกำนัน ข้อคอเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง ข้องอนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีเวลาให้นักศึกษาทำ10 วินาทีนะคะ นักศึกษาเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน มาดูคำอธิบายนะคะ บุคลากรที่สามารถให้ความช่วยเหลือในชุมชน ก็มีผู้นำในชุมชน เช่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกอบต นายกเทศมนตรี เทศบาล นายกเทศมนตรีเมือง นายกเทศมนตรีนคร รวมทั้งผู้ที่ได้รับการยอมรับและเคารพนับถือในแต่ละชุมชน ข้อ 2 กระทรวงใดมีบทบาทหน้าที่โดยตรงในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ ข้อกกระทรวงมหาดไทย ข้อขกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้อคกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้องกระทรวงคมนาคม มีเวลาให้นักศึกษาทำ10 วินาทีนะคะ นักศึกษาเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ ดูเฉลยกันนะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ดูคำอธิบาย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นองค์กรที่ถือได้ว่ามีบทบาทและหน้าที่โดยตรง หากเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภัยจากน้ำท่วมหรืออุทกภัย ภัยจากความรุนแรงของลมหรือวาตภัย ภัยจากดินโคลนถล่ม ไฟป่า หมอกควัน เป็นต้น จบแล้วนะคะสำหรับการแนะแนวข้อสอบ รายวิชา การเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ ระดับม.ปลาย หวังว่านักศึกษาคงได้รับความรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ